เฮ้ฮัชชา ลิเกลูกทุ่งสาว สุภัตตาพันธุรัตน์ แสดงแล้วจ้า
ร่วมด้วยวงดนตรีปีพาทสมเกียรติบ้านกงธนู บรรเลงรับรอง ขอบคุณลุงใหญ่ยุทธยาดรเนกพันธุรัตน์
ด็อกเตอร์อเนกพันธุรัตน์ ลุงใหญ่อยุธยาสรรสร้างผลงานดีสู่สายตาท่านผู้ชม ลิเกแสดงแล้วจ้าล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 า
พอถึงเวลามาแล้วเจือเจ้าหวานแวววิงวอนทุกเคยคลายร้อนผ่อนพักเอาลูกรักมาเล่น คุณนาคุณนายยิ่งชายอย่าบายหน้าเบนให้สุขสมร่มเย็นเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองมีงานเชิญหา ถนนราคาไม่แพงมีทั้งเสียงและแสงอีกทางผู้แสดงเกิดกอง ไม่เล่นฉากเล่นไฟ หนเอามามากไม่กายกองไม่เปลืองข้าวเปลืองของนักรถนักราคนเอามาเป็นคัน สุภัตรามาแล้วสุภัตราแสดงแล้วแม่จ้าอย่าแซวได้โปรดสงสารรูปสวยน่าซื้อไม่ดื้อไม่รั้นอย่าเหยียดหยานกันไป ยายเรามากินทางศิลป์ศิลปินมีแต่สวยๆเราไม่เล่นชอบช่วยเอาความสวยมาโชว์หรือก็ใช่ รูปธรรมงามปธรรมโมยลิเกเป็นงามไม่รู้จะทำอย่างไร แม่จะเห็นใจลิเกเขาสวยนะมาช่วยกันเชียร์วอนคุณนะคุณนายลิเกเขาสวยนะมาช่วยกันชมให้มาชมลิเกยอดนิยม
กับดาวร้าย ดาราจอมบทบาท พบและสัมผัสกับ กาขาวเจ้าบทบาท ดาวร้าย จากทีมงานของลิเก นางเอกลูกทุ่งสาว วัยอหือหาสุภัตราพันธุรัตน์ วันนี้ชมการแสดงในเรื่องจากบ้านนา วงดนตรีปี่พาทย์สมเกียรติบ้านปงธนูบรรเลงรับรอง
ยกมือคำนับกราบหน้านาย กาขาวดาวร้ายออกมาแล้ว รูปร่างไม่สวย ก็โปรดช่วยอย่าแซว พาทีชี้แถวให้เท่ ผมน่ะออกฉากแรก จะแจกลูกเล่น กาขาวซิมันเป็นตัวร้าย หากผมดีไม่พอ กราบขออภัยท่านคงจะไม่บายหน้าเบ้ ตัวโกงแม่ก็คงรู้กันกับผมไปเล่นทุกงานหงอยเหงา รางวัลก็ไม่ได้และปวดใจสะเดา หรือว่าโกงซะอย่างเราขี้เหร่ พอพระเอกออกมาตั้งตาคอยมองเตรียมอะไรมาคล้องเครียดเคร่ง ไอ้โกงหวั่นไหวใจวางเวง หาดูหวงกองคงไม่เจ๋งขาดเจ ให้อยากร้องอยากพูดไอ้ผมก็สุดลำเค็ญโกงก็ใช้เงินเป็นนะครับ นั่งคิ้วขมวดบางครั้งมันปวดขมับบุญหนอย่อยยับหน้าเย หากใครซีเรียสเรียกก็เกลียดตัวโกง สาธุ จะแช่งให้แกหลงลิเกง
บทบาทการแสดงของกาขาวครับ ดาวร้าย ทีมงานสุภัตราพันธุรัตน์ พร้อมนำเสนอ
ปมด้อยครั้งอดีตของชีวิตไอ้เข้ม หากินทางทุจริต ผิดกฎหมาย ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้ทรัพย์สินเงินทองมา เลี้ยงมือปืน ค้ายาเสพติด จนฐานะนั้นคร่ำรวยพอสมควร มันก็คงจะเป็นกรรมของฉันไอ้เข้ม ท้ายสุดก็ไม่รอดมือกฎหมาย ถูกจับได้ พิพากษาตัดสิน ขังคุก ตลอดชีวิต รับการอภัย ยี่สิบปี นึกถึงเมียอยู่คนหนึ่ง เจ้าดวงแข ตอนแรกๆฉันติดคุก หล่อนก็ไปเยี่ยมดี ช่วงหลังหายหน้าหายตา ยิ่งตอนฉันจะหมด ไม่เคยไปเห็นหน้า ฉันพ้นโทษออกจากคุกมา กลับมาบ้านพักอาศัย เจ้าของเดิมไม่อยู่คือดวงแข เปลี่ยนเจ้าของโดยกระทันหัน ซื้อต่อจากดวงแข ดวงแขขายทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ย้ายที่อยู่ ทราบข่าวว่าไปตั้งชีวิตใหม่นั่นคือกทม แบบนี้ มันก็คือทรยศ ฉันจะพลิกแผ่นดินตามหา หากพบดวงแข เห็นดีกันแน่ เรื่องพอกล่าวจบปุ๊บ อาสรุปก็จะไปผมไม่มัว ร่ำไร รอเลีย ร้องนานพูดนานเพลงท่านจะหนี เพราะกองมันไม่มีเสน่ห์ ร้องไวเล่นไว สไตล์หวือหวาไม่มัวพูดจาจำเจ
ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมผลงานการแสดงจากลิเกลูกทุ่งนางเอกสาววัยอหืออาหาสุภัสราพันธุรัตน์ พบและสัมผัสกับพระเอกหนุ่มกำพร้าหน้ามนพระเอกธนพลยอดเพชร จากเมืองสุโขทัยศิลปินประจำทีมงาน ของ นางเอกลูกทุ่งสาวสุภัสราพันธุรัตน์พบและสัมผัสกับพระเอก หนุ่มกำพร้าหน้ามนธนพล ยอดเพชร
ผม ก็คือ มีชื่อ คงคา พี่ชายของข้า อาคม พระคุณของพี่ ที่รักผม พี่ไม่ เคยคม เคยขู่ ก็ผมมีพี่ เหมือนมีพ่อ พี่เลี้ยงผมต่อ ตักเตือน ผมเชื่อพี่ชายไม่แท้เทือนไม่เคยลืมเลือน ลบหลู่ ผมอยู่ในบ้าน เบิกบานสบายเพราะมีพี่ชายอุ้มชู
สนใจมีงานติดต่อลิเกลูกทุ่งนางเอกสาว สุภัสราพันธุรัตน์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เก้า หนึ่ง สอง ห้า เก้า หนึ่ง
ผมเองครับ มีชื่อว่าคงคา มีพี่ชายชื่อพี่อาคม ทุกวันนี้พ่อกับแม่คงคานั้นก็ได้ตายจากไปหมดแล้ว ก็เหลือเพียงแค่พี่อาคม ที่คอยอาศัยชุบเลี้ยงดูแลคงคา ดังกับคงคาเนี่ย ได้พ่อแล้วก็แม่คนใหม่ พี่ชายเห็นถึงความลำบากของน้องคนนี้ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยอยู่บ้านนอกคอกนา พี่ชายกลัวว่าจะไม่มีความสุขกลัวจะว่าไม่ได้เรียนหนังสือพี่ชายเนี่ยก็พาเข้ามาอยู่ด้วยในกรุงเทพซึ่งพี่ชายเนี่ยก็มีเมียอยู่แล้วเมียของพี่คงคาให้นามว่าพี่เพนแข ทุกวันนี้คงคาก็มีหน้าที่ คอยทำบัญชีให้กับพี่ดวงแข วันนี้ก็เช่นเดียวกันไม่มัวชักช้ารีบไปหาพี่ดวงแขไปเช็คตัวยอดเลขบัญชีดีกว่าว่าจะตรงกับพี่ดวงแขหรือเปล่า ตั้งใจมาเดินทางสู่โลกกว้าง อันยาวไกล ชีวิตจะสดใส เมื่อหัวใจไม่เสื่อมสิ้น เสียงดวงก้มหน้า เดินอย่ามัวเขินเดินลอยดินชีวิตศิลปินคงไม่สิ้นความสดใส
กับบทบาทของพระเอกหนุ่มกำพร้าหน้ามนธนพลยอดเพชร
ขอบคุณครับแฟนๆจากทั่วแคว้นดินแดนไทยมาให้กำลังใจ เราคนไทยไม่ลืมลง เป็นคนไม่ลืมคุณที่เคยหนุนใจมั่นคงสุดปลื้มลืมไม่ลงใจสูงส่งเป็นศักดิ์ศรี
จากการแสดงของลิเก ลูกทุ่งนางเอกสาวสุภัตราพันธุรัตน์ ในรูปแบบของลิเก เสนอชมในเรื่อง จากบ้านนา การแสดงลิเก ย่อมมีร้อง มีรำ มีคำพูดวาทศิลป์ในการแสดง ช่วงความบันเทิงต่อจากนี้ไป พบและสัมผัสกับ พระเอกน้องใหม่ ชัยมงคลศรีบัวทอง พบแฟนๆท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง รวมด้วยวงดนตรีปี่พาทย์ของ สมเกียรติบ้านพงธนู สนใจมีงานจะติดต่อลิเกลูกทุ่งนางเอกสาว วัยอหืออาหา สุภัตราพันธุรัตน์ ติดต่องานการแสดงกันได้ที่ ด็อกเตอร์เอกพันธุรัตน์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เก้า หนึ่ง สอง ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง ห้า เก้า หนึ่ง สอง ห้า เก้า หนึ่ง หรือจะติดต่อได้ที่ลุงใหญ่อยุธยา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ เก้า มีงานติดต่องานการแสดงกันได้ที่ลุงใหญ่อยุธยาที่ด็อกเตอร์เด็กพันธุรัตน์ เป็นรูปแบบของการแสดงแบบลิเก ลิเกของ ลิเกลูกทุ่งสาว วัยอหือหาสุภัตราเทวราช มีการแสดง ทั้งแบบลิเก และ แบบละคร การแสดงแบบละครนี่จะแต่งตัวกันแบบ ชาวบ้านแสดงกันแบบละคร มีงานก็ติดต่อกันได้ กับบทบาทของพระเอกน้องใหม่ชัยมงคลศรีบัวทองเชิญท่านชม และ ฟังได้เลยนะครับ
หน้าบ้าน พัก มีหลักฐาน ผมอยู่ในขั้น เศรษฐี ไม่มีเรื่องเสีย เพราะได้เมียดี ทุกๆวันนี้สุขสม จะเดินไปทางไหน ใครๆก็เชียร์ เรียกผม ว่าเสีย อาคม ผมเอง มีชื่อว่าอาคม มีน้องชายอยู่หนึ่งคน ชื่อว่าเจ้าคงคา ตั้งแต่พ่อและแม่สิ้นบุญไป สมัยก่อนนั้นอาคมเป็นเด็กบ้านนอกคอกนา เดินทางเข้ามาหางานทำภายในเมืองหลวงเพื่อจะหาเงินสักก้อนหนึ่งไปให้น้องชายเจ้าคงคานั้นได้เรียนสูงๆแต่ด้วยชะตาชีวิตของอาคม ได้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าคุณหญิงดวงแขเขาเป็นคนมีหน้ามีตาพาอยู่ในเมืองหลวง เขาเป็นเศรษฐีรวยมากปล่อยออกเงินกู้ให้กับชาวบ้านกู้มากมาย เขาเกิดมาชอบอาคมเราสองคนจึงได้แต่งงานกัน ทุกวันนี้ความรักที่อาคมมีให้ดวงแขมันมากนักไม่สามารถจะมีหญิงอื่นหมื่นใด ที่จะมาแปลงใจ ให้เป็นหญิงอื่นไปได้ หน้าที่ของอาคมวันนี้ คือต้องไปเก็บดอกเบี้ย ให้กับคุณหญิงดวงแขแต่ก่อนจะไปนะอาคมจะต้องไปหาเมียซะก่อนไปดูหน้าเมียซิว่ายังน่ารักเหมือนเดิมหรือเปล่า รักแม่โฉมยง แต่ผม ไม่ใช่คนลงเมียเธอได้ ขอเคลียงแสนดี ทำไมเห็นหน้า จะพาให้พี่ทำไม่ได้ เห็นหน้า จะพาให้พี่ มันไม่ สุขี เหมาะสม ไม่นั่งบิดเบือน คำเชือนแช จะไปหา ดวงแค่ตาคม ไปหาดวงแคดีกว่า
ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมการแสดงจากลิเกลูกทุ่งนางเอกสาว วัยอหืออาหา สุภัตราพันธุรัตน์เสนอชมในเรื่อง จากบ้านนา พบและสัมผัสกับนางเอกจันทิราสอเทวราช นางเอกก็ดีดาวยั่วก็แจ๋ว นางเอก สุภัตรานางเอกจันทิรา สอเทวราช
ฉันชื่อ ดวงแข เมียเสียอาคม ใครต่างชื่นชมตัวข้า ฉันเป็นเศรษฐี มั่งมีเงินตราช่างสุขนักหนา ชาตินี้ มีบ้านสวยเก๋เสาเทคอนกรีตเกิดใน อดีตผู้ เดียว ฉันเองคุณนายดวงแขค่ะ ฉันเป็นเศรษฐี เก็บเงินกู้ ถ้าหากใครไม่มีเงิ นะคะ มากู้อีฉันได้ค่ะ ดวงแขคนเนี้ยไม่เอามากเอาไม้เอาร้อยหรือยี่สิบเองค่ะ มีผัวชื่อว่าไอ้เข้มแต่ตอนเนี้ยผัวที่ชื่อไอ้เข้มเนี่ย ไปติดคุกอยู่ตอนนี้ฉันเองดวงแขก็มีผัวใหม่ชื่อว่าเสียอาคม
แล้วก็ลืมผัวเก่าใช่ไหมอีแข
ใช่นะสิ ตายแล้ว นี่กูเพิ่งนินทามึงแบบแบบมึงก็โผล่มาเลยนะไอ้ ไอ้เข้มตายแล้วกูนึกว่ามึงเนี่ยจะแก่ตายในคุกซะอีก
เวลากูโมโหที่ไร
ทำไมวะ
สายตากูต่ำ กูจะต้องอ่อนทันทีเลย อีแข
อย่าทำอะไรฉันนะ
กูอยู่ในคุก มีทุกเพียงใดมึงก็ไม่สนใจ มาเสพสุขกับผัวใหม่ ทรัพย์สินเงินทองมาหมด มึงทรยศกูตายฮะ
เดี๋ยวก่อนสิ แหมกูจะรู้ไหมล่ะว่ามึงอยู่ในคุกอะลำบากระบนน่ะฮะเพราะกูอยู่ข้างนอกกูสบายอะ
อ๋อเข้าใจไว้อย่างนั้น เพราะโทษจำคุกตลอดชีวิต หายโกรธแล้วอภัยให้
จำคุกตลอดชีวิตแล้วมึงออกมาได้ยังไงเนี่ย
อภัยสินักโทษดีเด่นนะ
มึงเนี่ยนะนักโทษดีเด่น
อืมแน่นอน
โอ้โห
แผล
มึงเนี่ยทำความดีได้ถึงขนาดนั้นใช่เหรอในคุกเนี่ย
ขอชื่นใจสักปื๊ดได้ไหม
จะบ้าเหรออย่าเข้ามาใกล้ฉันนะนี่ฉันมีผัวใหม่แล้วนะไอ้เข้มจะมาทำรูปร่างฉันอย่างนี้ได้ไงออกมาจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ดีดเป็นกุ้งชนะ ใกล้ก็ไม่ได้ถูกตัวไม่ได้ รักผัวใหม่ ผัวใหม่ที่ไหนกูจะฆ่าทิ้งเนี่ย
นี่ อย่ามาฆ่าผัวใหม่ฉันนะผัวใหม่ฉันน่ะหลอกกับแกตั้งเยอะไม่ได้แกหนังเหี่ยวอย่างนี้หรอก ไม่ได้ว่านะ
ที่ลืมไม่เข้มเพราะแบบนี้เหรอโอเค แข ในเมื่อเธอมีรักใหม่ จะมีความสุขกับผัวหนุ่ม ฉันจะหลีกทางให้เธอ แต่ขออิสรภาพ นั่นคือเงินสามล้าน
โอ้โห เงินตั้งสามล้าน
ใช่ซื้อความอิสระจะให้มึงอยู่กับผัวใหม่มึงไง
มึงซื้อความอิสระคือขอเงินกูสามล้านเพื่อกลับไปเนี่ยนะ
ฮะ
กูไม่ให้
ไม่ให้กูจะนั่งเล่นอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวผัวใหม่มึงมา เดี๋ยวมีเรื่อง
ไอ้นี่มันหน้าด้านจริงๆเลย นี่ถ้าผัวใหม่กูมาเห็นมึงก็จะไม่ได้เงินสามล้านมึงก็จะโดนติดคุกเหมือนเดิม กลับไปซะไม่มีให้หรอก
ชีวิตกูอ่ะเข้าคุกอ่ะ เป็นที่เล่นซะแล้ว บ่อยครั้ง
เหรอ
กูไม่แคร์